สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ซึ่งผมไปล่าเพชรมาเพิ่ม ผมยังไม่ได้เลยนะ ไอ้คลิกคู่เนี่ย วิธีการล่าของผมก็คือเติมแพ็ครายสัปดาห์ นั่นแหละ บวกกับล่าเพชรก็โอ้โหล่าโคตรนานอะนานเหี้ยๆตั้งแต่130เพชรล่าประมาณหลายชั่วโมงอยู่นะกว่าจะได้เท่านี้แต่ผมยังไม่สุ่มนะ ผมจะเติมเพิ่มอีก500เพชรนะ ดูดิแม่งจะได้ปะโอเค เอาแหละทุกคนผมเติมมาแล้ว ทั้งหมดก็เป็น โอเค823เพชรนะครับ แล้วก็ไอวอลโอเค โอเค ก่อนเราจะสุ่มนะ เราต้องแต่งตัวไก่ก่อนไอตัวไก่สีนี้หล่อเท่ โอเคอะอมลึกกึยอมลึกกึยอมลึกกึยเพียงเพียงทุทุไปเลยเรือเฮ้ยทุกคนให้กำลังใจผมนะครับโอมเพียงปึ๊บกูว่ามันล็อกอ่ะมันล็อกคุณท่านผู้ชมมันล็อกมันล็อกชัวร์ๆมันล็อก <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย